สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการ Japanmase กันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันเวลาเดิมทุกสัปดาห์กับการพาเที่ยวญี่ปุ่นในแบบ Exclusive หลังจากที่เราตระเวนกันไปทั่วเมืองฮิโตโยชิกันไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในจังหวัดคุมาโมโตะแต่ขอพาคุณผู้ชมย้ายเมืองมาเที่ยวกันแบบทะเลบ้างดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Japanmase ยังอยู่กับเชฟเอมมี่นะคะ และตอนนี้ค่ะก็ยังอยู่กันที่จังหวัดคุมาโมโตะนะคะ ซึ่งเอ็มจะเดินทางไปที่ amakusa ค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากค่ะ แค่นั่งรถไฟจากคุมาโมโตะนะคะ ไปลงที่สถานีมิซูมิค่ะ แค่นี้ก็ถึงแล้วค่ะ สบายมาก แล้วก็รถไฟที่เรานั่งไปนะคะ ในวันนี้เนี่ย โอ้โห บรรยากาศดีมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ถึงว่าตอนนี้เขาจอดอยู่นะคะ เขาไม่ได้ คือจริงๆอ่ะมันเดินมาเรื่อยนะคะ ที่เขาจอดเพราะว่ามีกิจกรรมรถไฟด้วยนะคะ คือการถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปฟรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพนักงานนะคะ ให้แอบดูได้นะคะ ตากล้องแพนไปได้ค่ะ ก็เขาจะมีป้ายค่ะ เขียนว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นรูปขบวนรถไฟที่เรานั่งอยู่ค่ะ เขาแบบถือป้ายไงว่าเออเราได้มาที่ขบวนนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เขาก็จะมีพนักงานผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่เขาแบบมาคอยถ่ายรูปให้ ฟรีค่ะ ฟรี สุดยอดมากค่ะ นี่ เลิศมากเลย เดี๋ยวรอคิวเราบ้างดีกว่า <laughs>
เห็นของฟรีไม่ได้เลยนะครับเอ็ม แต่พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรารีบเดินทางกันดีกว่าสำหรับการเดินทางมาที่ amakusa นั้นนะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟได้จากตัวเมืองคุมาโมโตะมาลงที่สุดสายที่สถานีมิซุมิได้เลยครับ พอมาถึงก็จะสัมผัสวิวทะเลอันกว้างใหญ่ แต่ว่าที่นี่ยังไม่ถึง amakusa นะครับ จะต้องนั่งเรือต่อไปอีก โดยจะมีเรือของบริษัทซีครูซให้บริการข้ามไปที่เมือง amakusa อยู่แหละครับ
และจากสถานีมิซูมินะคะ เพื่อที่จะไปเกาะที่ amakusa เนี่ยนะคะ ก็ต้องนั่งเรือที่นี่ค่ะ นั่งเรือนี้นะคะเขามีชื่อว่า amakusa ทาคาราชิมะไลน์ค่ะ ซึ่งนั่งเรือแค่นี้ค่ะ คือเหมือนเหมือนจะง่ายนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครเมาเรือก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะกระแสน้ำก็เชี่ยวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอากาศดีมาก แล้วก็วิวสวยมากค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ ถึงจะร้อนนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบโอ้เริ่มแล้วค่ะ ความสนุกเริ่มเข้ามาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะว่า amakusa มีอะไรรอบ้างค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึง amakusa กันแล้ว ว่าแต่เอ๊ะเอ็มเขาหายไปไหนเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะ amakusa เรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีว่าเวลาเที่ยงพอดีค่ะ ก็เลยขึ้นมาทานอาหารนะคะ พอดีตรงท่าเรือค่ะ เขามีร้านอาหารที่สวยมากๆนะคะ ชื่อว่า Ristora Terrace amakusa ค่ะ ก็อาหารที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนค่ะ แต่ว่าเขาผสมผสานนะคะ กับวัตถุดิบที่เป็นของเกาะ amakusa นี่แหละค่ะ ก็จะมีพวกปลาดิบอะไรเงี้ยนะคะ ที่แบบสดมากๆ น่าทานมากๆค่ะ นี่เอ็มสั่งก็มีเป็นปลาดิบนะคะ มาถึงที่แบบอาหารสดๆอย่างนี้เนี่ยก็ต้องทานแบบปลาดิบสดๆนะจะมาดูว่าแบบสดแค่ไหนนะคะนี่แต่เขาก็จะมีอาหารพวกเป็นแบบเหมือนเป็นสเต็กด้วยนะคะ แล้วก็มีพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ความอลังการของจานที่นี่เซตใหญ่มากจริงๆค่ะ รับรองว่ามาถึงเหนื่อยๆเนี่ยทานแล้วก็แบบอิ่มมีความสุขแน่นอนค่ะ มาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่วาซาบินะคะ ตามสไตล์แบบของคนที่นี่นะคะ ใส่ลงไปในน้ำจิ้มนี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าก็คนๆให้เข้ากัน ก็อารมณ์ว่าเหมือนกินปลาดิบอะเนาะ แล้วก็พร้อมกันเขาบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นสาหร่ายค่ะ ของที่นี่นะคะ จะเป็นอีกพันหนึ่งก็รสชาติเขาบอกว่าก็เป็นสไตล์ของที่นี่ค่ะ อาจจะทานเสร็จก่อนแล้วค่อยมาทาน หรือว่าทานควบคู่กันไปด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ โอเค ทานแล้วนะคะโอ้ยชิ้นใหญ่มากนี่จิ้มนิดนึงนะอืมนุ่มมากค่ะ ขอแอบใส่วาซาบินิดนึงอืมอืมอืมอุ๊ชิ้นใหญ่มากจริงตากล้องมือสั่นยังคะถึงเวลาของกินทีไรนี่สงสารตากล้องมากค่ะคุณผู้ชมคะซูมเข้าซูมออกซูมแล้วซูมอีกนะคะนี่จริงของตากล้องนะคะเนี่ยจะได้ทานไหมคะเดี๋ยวเอ็มชิมให้นะคะว่าอร่อยไหมอือหือมันนุ่มมากค่ะเป็นหมูที่นุ่มมากขอทานซอสเครื่องเคียงก่อนตากล้องนี่แบบเบะปากนะคะน้ำลายไหลอืมอืมเอ็มชอบซอสมะเขือเทศอยู่แล้วค่ะเอ็มชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับเอามะเขือเทศมาผัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบใช่เลยค่ะหอมมากแล้วก็รสชาติไม่จัดเกินไปอืมนุ่มมากคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเอ็มใช้แค่ตะเกียบคีบเนื้อออกมาจากตรงตรงก้อนเนื้อสเต็กนี้ค่ะอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมอืมตากล้องมาแล้วมาอีกนี่คืออะไรคะอยากทานใช่ไหมคะได้ค่ะเอ็มให้ทานนี่ค่ะ <laughs> ทานแป้งทานแป้งไม่เอาก็บอกไม่เอานี่นะคะเป็นแป้งเหมือนเป็นพาสต้าอย่างเงี้ยอืมอุ๊ยอาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะรสชาติดีเนี่ยคุณผู้ชมคะแล้วดูวิวสิคะโอ้โหฟินสุดๆค่ะขอนั่งทานแล้วก็ฟินๆไปก่อนแล้วกันนะคะ
โอ้โห อาหารอร่อย บรรยากาศก็ดี อะไรจะลงตัวขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เราไปพักกันดีกว่า เอ็มจะได้ทานแบบสบายใจ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเที่ยว amakusa กันต่อนะครับ กลับเข้ามาสู่การเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อกับรายการ Japanmase นะครับสำหรับกิจกรรมแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เมือง amakusa นั้น เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานั่งเรือออกไปอีกประมาณ สามสิบ นาที โอ้ นานแบบนี้จะต้องเป็นกิจกรรมที่เด็ดมากอย่างแน่นอนเลยสินะเนี่ย
และสิ่งที่ห้ามพลาดนะคะ เมื่อมาถึง amakusa แล้วเนี่ยก็คือการมาดูโลมานั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยเอ็มอยู่บนเรือท่ามกลางโอ้โหทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ตอนนี้เนี่ยรอบข้างเรือของเอ็มนะคะมี dolphin เยอะมาก dolphin มีโลมาเยอะมากตื่นเต้นจนพูดภาษาอังกฤษไปอะไรเนี่ยนี่ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่เรือลำเดียวนะคะ รอบๆนี้เขาจะมีเรือหลายๆลำค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปลาโลมาเยอะมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเรียกได้ว่ามากี่ครั้งก็ได้ดูทุกครั้งค่ะไม่ต้องมีการคาดคะเนว่าโอ๊ยต้องมาหน้านี้หน้านั้นไม่ต้องเลยค่ะเพราะที่นี่เนี่ยมีโลมาเยอะมากค่ะแล้วก็เขาบอกว่าที่นี่ทะเลที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเพราะว่าโลมาเนี่ยอยู่กันเป็นฝูงใหญ่นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทีนี้เนี่ยปลาฉลามอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีค่อนข้างน้อยมากค่ะจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ค่ะนี่ค่ะถ้าตกลงน้ำไปก็เจอแต่โลมาค่ะฉลามไม่มีว่างั้นแหละ <laughs> ดูค่ะนี่นี่ก็เห็นไหมเต็มเลยอ่ะคือตื่นเต้นมากนี่ครั้งแรกในชีวิตอีกแล้วเนี่ยรู้สึกทำไมทริปนี้มามีแต่อะไรได้แบบครั้งแรกในชีวิต สุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะ เอาละค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มจอดนะคะแล้วก็จะให้เห็นชัดๆเพราะว่าโลมาเขาจะว่ายเข้ามาใกล้ๆเราค่ะนี่ไงคะเห็นไหมเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้ตรงนี้เลย นี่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  ถ่ายรูปไม่ทัน ถ่ายรูปก่อน เอ้าไปไหนแล้วอะ
ใช่แล้วล่ะครับหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตที่ต้องมาชมด้วยตาตัวเองสักครั้งที่ amakusa นั่นก็คือการนั่งเรือชมปลาโลมานี่เองแหละครับได้ยินมาว่าที่นี่มีปลาโลมาโผล่ออกมาต้อนรับทุกคนเยอะที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับแต่จำนวนที่เราจะเห็นในแต่ละครั้งนั้นเนี่ยอาจจะมากอาจจะน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจังหวะและก็โชคชะตาด้วยนะครับเรียกว่าใครมาที่ amakusa แล้วไม่ได้ดูปลาโลมาถือว่ามาไม่ถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสจะต้องแวะมาดูให้ได้สักครั้งในชีวิตและอาจจะติดใจกลับมาอีกบ่อยๆก็เป็นไปได้นะครับดูโลมากันให้เต็มอิ่มเลยเพราะว่าหลังจากนี้ของจริงของ amakusa รอคุณผู้ชมอยู่
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เอ็มจะได้สัมผัสกับ amakusa แบบของจริงค่ะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ ทะเลอันกว้างใหญ่ค่ะ เอ็มจะพายเรือคายักค่ะ ไปด้านเกาะที่ไม่มีใครอยู่ โอ้โหมันน่ากลัวมากค่ะ <laughs> แค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ พายเรือคายักครั้งแรกแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ กับของจริงของ amakusa ไปเลยค่ะคุณผู้ชมไปแล้ว
แน่นอนว่าเมือง amakusa นั้นเป็นเมืองเกาะที่ติดกับทะเล เพราะฉะนั้นของจริงที่นี่มันก็ต้องเกี่ยวกับทะเลจริงไหมล่ะครับ แต่นี่รายการเจแปนมาเสนะครับ เราคงจัดกิจกรรมแบบธรรมดาก็คงจะไม่ได้ ต้องเอาแบบลุยกันให้เต็มที่เหมาะสมกับที่มาถึง amakusa กันสักหน่อย เอาเป็นว่าพายเรือคายักไปสู่เกาะร้างกลางทะเล แล้วนั่งชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าให้ฟินกันไปเลยดีไหมล่ะครับ แต่ว่าระยะทางมันไกลมาก เราให้เอ็มเรียนการพายให้ถูกต้องและวอร์มร่างกายกันก่อนดีกว่านะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฝึกการพายนะคะ ว่าการใช้ไม้พายของเรือคายักเนี่ยต้องทำยังไงค่ะ ก็ง่ายมากเลยค่ะเขาก็บอกว่าทำไปเรื่อยแค่นั้นค่ะให้มันพร้อมกันกับคนข้างหลังนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าระยะทางไกลนะคะ มีน้ำค่ะ ต้องพกเอาไว้ค่ะเฮ้ยนี่มันขนาดนี้เลยเนี่ยถึงก็ต้องพกน้ำขวดไว้ในเรือเลยอะแต่คือดูจริงๆก็ไม่ได้ไกลมากนะและอย่างนั้นก็มีคนช่วยพายอยู่แล้วด้วย ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ตากล้องเนี่ยเรือตากล้องนี่คนละลำกันนะคะระวังให้ดีนะคะว่าจะแบบไปไม่ถึงนะถ่ายไม่ถึงเออมาดูกันดีกว่าว่าฝีมือเอ็มเนี่ยการพายเรือคายักจะเป็นยังไงค่ะ พายมาครึ่งทางนะคะคุณผู้ชมค่ะ ข้างหลังค่ะโอ้วิวสวยมากค่ะ นี่เกาะที่เราพายออกมานะคะ ไกลมากเลยโอ้โหแต่เราจะไปฝั่งนู้นค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ นี่แค่ครึ่งทางค่ะ <sighs> ไม่เหนื่อยค่ะ <laughs> หายใจแรงมากแบบไม่เหนื่อยค่ะ โอเคไปกันต่อค่ะลุยเลย เย้
อะไรจะฟิตกันปานนั้น เห็นพายมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงสักที ว่าแต่ว่าจะถึงก่อนมืดไหมล่ะครับเนี่ย
หลังจากที่มาถึงเกาะที่หมายแล้วเนี่ยนะคะ เอ็มก็ได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้แล้วค่ะ ก็นี่คือตัวเปียกเพราะว่าอดไม่ได้จริงค่ะ ต้องโดดลงเล่นน้ำค่ะ มันน้ำที่นี่เย็นมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาทำไว้เพื่อให้แบบคนที่พายเรือคายักมาเนี่ยได้หยุดพัก แล้วก็มองพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้แหละค่ะ สุดยอดมากค่ะ สนุกมากเลยค่ะวันนี้ จริงๆพายเรือคายักนี่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะคุณผู้ชม แค่นี้แบบพายมาคือสบายมากแรงยังเหลืออยู่ เดี๋ยวพายกลับได้สบายมากค่ะ ขอดูพระอาทิตย์ตกก่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ทั้งโลมาและพายเรือคายักมาชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เป็นหนึ่งวันที่น่าจะเหนื่อยมากๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเตรียมท้องกลับมาทานอาหารอร่อยๆกันต่อในช่วงหน้านะครับ รายการ เจแปนมาเซกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ กับชุดอาหารญี่ปุ่นสุดอลังที่รอคอยคุณผู้ชมกันอยู่ จะมีอะไรบ้าง รีบไปหาเชฟเอ็มกันเลย
คุณผู้ชมคะวันนี้เอ็มก็ทานข้าวเย็นที่โรงแรมมิซาคิเตะนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เนี่ยก็มีคอร์สเมนูอาหารที่แบบสุดยอดมากค่ะ เขาเรียกได้ว่าเป็นอาหารทะเลสดๆ ทั้งคอร์สเมนูนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นอาหารทะเลค่ะ เป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหอยค่ะ เขาบอกว่ามีของแนะนำค่ะ คือเป็นอันนี้นะคะ ดูเหมือนจะมีแบบ เอ๊ะทำไมมีจานนี้มีแค่หอยอย่างเดียวนะคะ เขาเรียกว่าหอยอาวาบิค่ะ ซึ่งสดมากค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเขายังดิ้นอยู่นะคะ เอ็มก็หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วแบบเอ่อมันก็ยังแบบว่ามีชีวิตอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราพอเราจุดไฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนก็ย่างเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะที่บอกว่าเป็นทีเด็ดเลยนะคะ คือเป็นกุ้งค่ะ ที่อยู่ข้างหน้าเอ็มมีสองอันนี้นะคะ มีอันนึงที่แบบสุกแล้ว อันนี้ก็ปกติใช่ไหมคะ แต่อีกอันนึงค่ะ เป็นคุรุมะเอบิค่ะ ซึ่งแบบว่าเขานิยมทานกันแบบสดๆ เป็นพันธุ์ที่ต้องทานสดๆ โดยที่แบบไม่ต้องเอาไปต้มไปนึ่งหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยหวานมาก แล้วก็อร่อยมากค่ะ คือตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆค่ะว่าถ้าเอานิ้วไปจิ้มมันค่ะ มันก็ยังดิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> คือแบบสดมากจริงๆค่ะ เขาบอกว่าในโรงแรมเนี่ย amakusa เนี่ยไม่ค่อยมีโรงแรมไหนที่เสิร์ฟอาหารแบบเป็นอาหารสดที่เป็นอาหารทะเลเยอะขนาดนี้ค่ะ โอ้โห รู้สึกได้รับเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาทานอาหารมื้อพิเศษแบบนี้ค่ะ เริ่มทานกันเลยนะคะ คุณผู้ชม ทานอาหารสดกับหน้าสดๆของเอ็มแบบนี้ละค่ะ น่าจะอร่อย <laughs> โอเค คุณผู้ชมคะ ปลาตัวใหญ่มากค่ะ เขาเสิร์ฟให้คนละตัวเลยค่ะ
อืม
ก็เหมือนอันนี้ก็หาหากินได้ที่เมืองไทยค่ะ ปลากระพง โอ้รู้สึกสดมากเลย อืม อืม อันนี้ตอนนี้เราจุดไฟนะคะ สังเกตหอยเขาจะเริ่มแบบออกมาแบบฟูๆฟูๆแบบเหมือนฟูขึ้นอ่ะพูดไม่ถูก อืม แล้วก็ ข้างหน้าเอ็มมีอูนิด้วยนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ ได้ทานอูนิสดๆนะคะ อืม อืม โออิชิ อร่อยมากเลย อูอันนี้ร้อนๆเลยค่ะ อืม เป็นปลานึ่งซีอิ๊วที่แบบหอมมากค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรออันนี้เดือด ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ แต่จริงๆก็ทานได้นะ เพราะมันก็สุกแล้วแหละ แล้วก็ดูค่ะ ดูนี่นี่นี่หอยหอยหอย มันแบบน้ำมันออกมา ก็จะแบบว่าฟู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 อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาว่าต้องรอห้านาทีนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ เทมปุระนะคะ อุ้ยกรอบๆเลยค่ะ เทมปุระที่นี่นะคะ เขาต้องทานกับเกลือค่ะ เขาจะมีชามหนึ่งแต่ก็มีเกลือให้ เป็นเกลือจาก amakusa นี่แหละค่ะ โอ้โห ทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่าส่วนผสมบนโต๊ะกับวัตถุดิบเนี่ยจาก amakusa ล้วนๆเลยค่ะ นี่ของแท้ค่ะคุณผู้ชม <laughs> อืม รสชาติดีมากเลย อืมอืมอืม โอเคค่ะ แล้วก็มาถึง ของแท้ของ amakusa ต้องทานแบบนี้ค่ะ เป็นกุ้งเนี่ยค่ะ โอ้โห มีความแบบกรึบกรับกรึบกรับค่ะ ก็ต้องเด็ดหัวออกก่อนนะคะ เพราะ อันนี้อ่าหูตัวใสมากค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้เขาบอกว่าต้องทานสดๆแบบนี้แหละค่ะ ผมไม่เคยทานแบบอะไรที่มันสดขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เอ็มก็แกะกุ้งไม่ค่อยเก่งนะคะ ต้องขอโทษด้วยจุดๆนี้ นี่ หุย โอ้ยลื่นลื่น ตรงนี้เขามีเลมอนให้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะชอบทานแบบเลมอนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มีน้ำจิ้ม ทานกับกุ้งนะคะ รสชาติจะดีขึ้นค่ะ จุ่มลงไปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อย่างนี้นะ กินเลยนะคะ อืม โอ้ เฮ้ยไม่เคยทานกุ้งสดขนาดนี้ มันแบบ มันกรึบมากอ่ะ มันกรึบมากจริงๆแล้วมันก็หวานมากด้วย โอ้ เฮ้ยหวานมากจริงๆอ่ะ คือตอนกัดเข้าไปครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้วมันไม่คาวนะคุณผู้ชม ไม่คาวเลย คือกลิ่นไม่คาวเลย แล้วก็แบบเหมือนแบบพอกัดเสร็จแล้วอ่ะ มันกรุบๆใช่ป่ะ แต่พอปลายลิ้นนะคะด้านในอ่ะ มันออกรสชาติหวานออกมาเลยอ่ะ เฮ้ย นี่แหละค่ะ ถึง amakusa ของแท้แล้ว สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาถึง amakusa ทั้งทีค่ะ ต้องลองทานค่ะ เขาว่ากันว่าตัวเล็กๆแบบเมื่อกี้นะคะ ราคาถึงหกร้อยเยนเลยค่ะ ก็สองร้อยบาทได้ค่ะ สุดยอดค่ะ ต้อง รู้สึกปลาบปลื้มใจมาก แต่ที่สำคัญทีเด็ดยังไม่หมดค่ะ ยังมีเจ้าหอยอาวาบิอีกนี่อีกนะคะ หอยอาวาบิค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเอ็มขอ แง้มดูนิดนึงว่าโอเคหรือยังนะคะ ปั๊บ เขาหดตัวแล้วอย่างนี้ โอเคแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยแต่ร้อนร้อนค่ะ ร้อน เอ็มจะแกะออกมายังไงเนี่ย ชิ้นมันหนามากเลย เดี๋ยวขอเอาไว้บนจานนิดนึง แอบร้อนอะ นี่ค่ะ โอ้โห นุ่มๆนุ่มๆ แล้วก็จิ้มกับอันนี้นะคะ เป็นซอส กินกับหอยอย่างนี้ค่ะ อืม อืม เพราะมันเป็นรสชาติที่ไม่เคยเจอมาก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ อืม โอ้ คือแบบมันไม่มีกลิ่นหอยแบบบ้านเราไม่ถูกอ่ะแล้วมันก็แบบไม่คาวไม่อะไรเลยอ่ะแล้วมันก็นุ่มแบบกรึบลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม เออแปลกมากเลยอ่ะคุณผู้ชมคะ ต้องลองค่ะทีเด็ดค่ะหอยอาวาบิท่องไว้นะคะอาวาบิค่ะอาวาบิ สุโกยอุ้ยตายแล้วอุทานภาษาญี่ปุ่นแสดงว่าอินมาก อืม มาทานโซบะบ้างค่ะแต่เขาบอกว่าเส้นที่เนี่ยไม่ใช่เส้นโซบะแบบทั่วไปนะคะเพราะเขาทำมาจากสาหร่ายในท้องทะเลของ amakusa ที่มีชื่อพันธุ์ว่าฮิจิกิค่ะ ฮิจิกิโซบะค่ะ อ่าเห็นแล้วก็แบบโอ้โหนี่นี่มันของแท้ amakusa ทุกอย่างนะคะเนี่ยไม่มีแบบอะไรที่มันเหมือนปกติที่เราทานกันนะคะ สุดยอดค่ะเขาบอกว่าขั้นตอนการทานนะคะเอาน้ำตักออกมาก่อนค่ะ น้ำตักเสร็จนะคะ แล้วเราก็เอาเส้นค่ะ เส้นสาหร่ายค่ะฟรึบนี่ค่ะ อ่ะเอาแบบตามสไตล์แบบพอประมาณอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยสุดท้ายค่ะคือตักส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ อันนี้เป็นด้านบนนะคะอันนี้เป็นเนื้อไก่อ่าแค่นี้แหละค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำนิดนึงแล้วแต่ โอ้สุดยอดค่ะ อ่า อืม ชื่นใจมากค่ะเดี๋ยวเอ็มขอลองเส้นโซบะที่เขาบอกนะคะว่ามันเป็นทำมาจากสาหร่ายฮิจิกิเนี่ยค่ะเป็นยังไงนะคะ อืม อืมอืม นุ่มมากค่ะ นุ่มนุ่มไม่เหมือนเส้นแบบก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะนุ่มแบบพอกัดไปแอบมีความดึงนิดนึงแต่ว่า นุ่มมากกว่า อืม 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 พูดตรงเลยค่ะว่าทานมื้อนี้เสร็จเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพดีมากค่ะ ได้สารอาหารจากทะเลได้สารอาหารแบบทุกอย่างครบถ้วนแม้กระทั่งเส้นเนี่ยก็ยังเป็นสาหร่ายค่ะ สุดยอดมากค่ะ เอาละค่ะมาถึงกินกุ้ง แบบสุกๆบ้างนะคะ <laughs> อันนี้ก็ ต้องเคลียร์พื้นที่นิดนึงค่ะ ก็ทานกุ้งปกตินะคะคุณผู้ชมคะแกะหัวออกอย่างเงี้ยค่ะ หัวเราไม่ทานอยู่แล้วค่ะ ที่นี่ค่ะเขาไม่ต้องแกะเปลือกก็ได้นะคะทานไปทั้งนี้เลยค่ะจะจิ้มโชยุก็ได้หรือว่าจิ้มอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยเอ็มก็จิ้มนิดนึงนะ อืม กรอบมากอ่ะ กรอบมากอ่ะ นี่แบบ เปลือกมันกรอบจนแบบว่าไม่ติดคอค่ะ คือมันแบบ มันมันกรุบกรับกรุบกรับแต่มันก็มีความอ่อน อืมแล้วอันจิ้มอย่างนี้บ้าง เฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าสามารถกินเปลือกกุ้งได้ อืม สุดยอดคุณผู้ชมคะก็ นี่แหละค่ะคืออาหารทั้งหมดนะคะ วันนี้ที่เอ็มทานรู้สึกว่าสุดยอดมากๆค่ะ ก็ถ้าใครมาเที่ยว amakusa นะคะ ก็ มาค่ะ มาลองทานแบบที่เอ็มทานอย่างนี้ได้เลยค่ะ
สุดๆจริงๆนะครับเนี่ยสำหรับวันแรกที่ amakusa ยังเหลืออีกหนึ่งวันให้ได้เที่ยวกันแบบเต็มที่ในสัปดาห์หน้านะครับส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วก่อนจากกันอย่าลืมไปติดตามรายการย้อนหลังกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เจแปนมาเซ และติดตามภาพงามๆและข้อมูลเรื่องเที่ยวญี่ปุ่นได้ทั้งทาง Instagram และ Facebook japanmase เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ